สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับก็ทักไลน์ add ไลน์ ID มาได้เลยนะครับก็จะได้ราคาพิเศษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีเนาะ เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่ 3 นี้แล้วนะครับเดือนหน้าเป็นไตรมาสสุดท้ายของปลายปีแล้วเร็วมากๆจะปลายปีแล้วครับปีนี้รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วเนาะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงครับ แต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด6ครั้งมันเยอะมากผมเลยขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP ครับ EP นี้เป็น EP แรกเดี๋ยว EP ที่2จะตามมาเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใน EP หน้าผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้เนาะไม่มีดาวกุมลักกุมราศีเกิดแล้วนะครับเพราะดาวเสาร์ถอยออกมาทีนี้แต่ถอยชั่วคราวนะเดี๋ยวเขาก็เข้าไปที่ราศีมีนอย่างถาวรอีกครั้งหนึ่งนะ อันดับแรกเนาะเรามาดูที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย หรือพฤหัสบดีเนี่ยนะครับขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมิถุนเนาะ และตำแหน่งประเนี่ยแปลว่าปุปุปะปะไม่แน่นอนไม่มั่นคงไม่เสถียรนะครับเพราะอยู่ในราศีธาตุลมด้วยแหละมันก็เลยไม่เสถียรด้วยทีนี้พอดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งเนี้ยหมายถึงเราต้องพึ่งพาอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นคงแต่ได้ปฐมเกณฑ์ได้ตำแหน่งเพิ่มเติมของดาวพฤหัสบดีเรียกว่าปฐมเกณฑ์พฤหัสบดีเป็นสี่เป็นปฐมเกณฑ์นะครับหมายความว่าเนื้อหอมเป็นเกณฑ์เนื้อหอมหมายความว่าคุณจะมีคนนิยมชมชอบมีคน ชอบในผลงานของเราในตัวตนของเราเสน่ห์แรงมากนะครับแต่เสน่ห์เนี่ยหมายถึงอาจจะเป็นเรื่องการงานจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้คือมันออกมาจากตัวตนมันได้ทั้งหมดแหละแต่เป็นว่ามันเสน่ห์ได้ทุกเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียวอย่าตีความว่าเสน่ห์แปลว่าในเรื่องของความรักความใคร่อย่างเดียวนะครับแต่มันหมายถึงผลงานหมายถึงการเงินที่จะเอื้อให้เราได้แบบ เสน่หาง่ายๆอย่างเงี้ยก็มีนะครับได้ทุกอย่างเนาะถือว่าดีเพราะมั่นคงไงความมั่นคงของเราจะมีขึ้นแต่ด้วยความที่ไม่มีวิธีการแก้ครับเราอะ ไม่สามารถ ทำอะไรได้ทุกสิ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างดังนั้นเราต้องพึ่งพาคนอื่นบ้างประเนี่ยมันหมายถึงเราต้องไปพึ่งพาคนอื่นแต่มันจะมีวิธีหนึ่งที่เราจะต้อง ทำก่อนถึงจะไปพึ่งพาคนอื่นได้ก็คือการเรียนรู้พฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการขยับขยายครับไอ้หมายถึงความจริงที่อิงจากดวงดาวพฤหัสบดีนะครับหมายถึงการขยับขยายคือการโตนะครับการgrow up นะครับหมายถึงการเติบโตนั่นแหละพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยพฤหัสบดีหมายถึงการต่อยอดคือการเรียนรู้เพื่อให้ต่อยอดการเติบโตทางความคิดและสติปัญญา นะครับคนเราอ่ะต้องเรียนรู้ไม่เรียนรู้คือโลกใบนี้สมัยนี้โดยเฉพาะสมัยนี้นะครับถ้าเราไม่เรียนรู้เนี่ยยากที่จะอยู่บนรอดบนโลกใบนี้ได้โลกใบนี้โหดร้ายขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะยุคนี้นะครับผมบอกเลยว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว 2567 คือปีมะโรงเนี่ยครับปีมะโรงเนี่ยเป็นปีที่เคยเปลี่ยนปี 2000 มาก่อนแล้วนะครับเขาเรียกว่าปีมะโรงทองนะเคยได้ยินคำว่ามะโรงทองไหมคือมังกรทองนะครับปีมังกรทองคือมีอยู่ปีเดียวเท่านั้นนะครับคือ ปี 2000 ถ้วนเลยคศ 2000 นะครับปี Y2K นะครับ Y2K เนี่ยเป็นปีมะโรงทองหรือปีมังกรทองนะครับแต่ปีที่แล้วเป็นมังกรไม้นะครับมังกรเขียวเนาะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นธาตุนะสีคือธาตุมะโรงทองคือธาตุทองมะโรงธาตุทองเป็นมังกรทองแต่ปีที่แล้วเป็นมังกรเขียวหรือมังกรไม้นะครับเป็นตัวเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งคือยุคเปลี่ยนยุคครับยุคนี้มะโรงทองก็เป็นตัวเปลี่ยนยุคเหมือนกันนะครับเพราะว่าเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนยุคของแต่มันเป็นเปลี่ยนยุคทางคศนะครับไม่ใช่ทางจีนหรือทางไทยนะครับแต่ว่า ปีที่แล้วอ่ะเป็นมะโรงไม้เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนยุคของทางฮวงจุ้ยนะครับก็มันจะเปลี่ยน20ปีครั้งหนึ่งนะครับ20ปีเป็นครั้งหนึ่งประเทศจีนเนี่ยรุ่งเรืองมาประมาณ20ปีแค่20ปีเองนะครับไม่ได้เยอะมากมายนะประเทศจีนเนี่ยรุ่งเรืองมา20ปีเพราะเป็นยุคของเขาคือยุคที่แล้วนะแต่ยุคนี้เป็นยุคอินเดียเดี๋ยวเราจับตามองได้เลยครับว่าอินเดียจะมาบางคนบอกว่าอินเดียนี่ยัง ดูเหมือนจะไม่พัฒนาอะไรเลยเนาะแต่ว่า มันมีข่าวออกมาแล้วว่าคนอินเดียเนี่ยเก่งเรื่องของ IT นะครับ IT หรือเรียกว่าพวก ประมาณ Metaverse หรือประมาณ AI เก่ง AI ครับคนอินเดียเก่ง AI เนาะดังนั้นเนี่ยเขาจะเป็นภาพที่จะไม่เหมือนจีนจีนคือผู้ผลิตทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอะครับมาจิ้มฟันเรือรบอะแต่ว่าของอินเดียเนี่ยจะเก่งเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็จะเป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีในอนาคตข้างหน้านะครับที่ว่าจีนเก่งแล้วเนี่ยอินเดียเก่งกว่านะครับบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นยุคของเขายังไงเขาก็ต้องได้ไปแต่คนจีนเนี่ยเก่งแต่ยังเป็นเบอร์2หมายถึงจะตกไปเบอร์2แต่อินเดียตอนนี้ยังเป็นเบอร์อันดับท้ายๆเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอันดับแรกๆนะครับตามฮวงจุ้ย เพราะเขาเก็บสถิติมานี่แม่นมากตรงมากครับ เพราะเขาบอกเขาพยากรณ์ไว้ก่อนเลยว่ายุคอเมริกาจะเป็นยุคตื่นทองยุคที่อเมริการุ่งเรืองก็เป็นยุค6ยุค7จริงๆยุค6จริงๆพอเป็นยุค7ก็เริ่มเสื่อมลงเหมือนจีนเลยที่พอยุค8ผ่านไปคือยุค9เนี่ยคือปีที่แล้วเป็นยุค9ปีแรกก็จะเริ่มเสื่อมลงนะครับดังนั้นเนี่ย ยุคต่อไปคืออินเดียเดี๋ยวจะมาเราเห็นว่าเขาเป็นแบบเบเบอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าคือเรามาดูได้เลยว่าฮวงจุ้ยมันจริงหรือไม่มันแม่นจริงหรือไม่เดี๋ยวเราได้รู้ครับแต่มันคืออนาคตเพราะมันเพิ่งมาปีนี้ปีที่2เองนะครับมันมี20ปีเนาะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกตั้ง18ปีดังนั้นเนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะเพราะประเทศจีนนี่พัฒนาเร็วมากอย่างที่เราเห็นว่าเป็นประเทศยากจนกว่าเราไม่รู้เท่าไหร่ ไม่รู้นานนมแค่ไหนแต่อยู่ๆเขาก็พลิกผันตัวเองขึ้นมาเป็น ระดับ เทียบระดับโลกได้เลยนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเห็นไหมครับเขาพลิกภายในแค่20ปีดังนั้นอย่าดูถูกคนอย่าเห็นคนแล้วล้มแล้วข้ามเนาะเพราะว่านั่นน่ะคือศักยภาพของมนุษย์เราที่สามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะจริงหรือไม่จริงทุกอย่างรอการพิสูจน์ได้นะครับอ่ะต่อไป เรามาดูกันต่อที่ศาสตร์ของเราต่อนะครับก็คือ <coughs> ขออภัยครับ พระหัสบดีเป็นประอยู่ในพันธุก็ตนุไปเป็นพันธุเป็นประก็หมายความว่าอาจจะต้องไปพบเครือญาติไปเจอพี่น้องไปเจอญาติเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ครับไม่ขอโทษไม่ใช่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับทำให้เกิดความมั่นคงอะไรบางอย่างไปรับพลังงานบางอย่างนะครับ ทีนี้ พันธุเนี่ยหมายถึงอสังหา ก็หมายความว่า กัมมะพันธุก็คือเราจะมีเกณฑ์การซื้อขายอสังหานะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากที่คนมีนเนี่ยจะขายได้ง่ายขึ้นเมื่อดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของพันธุนะครับ ถ้าเผื่อไปอยู่ในเรือนอื่นน่ะอาจจะได้ยากนิดหนึ่งนะครับแต่ในตำแหน่งนี้จะดีรออีกทีหนึ่งคือ ราศีสิงห์นะครับราศีกรกฎไม่มีทางได้หรอกยากจะขายได้ยาก ถ้าจะซื้อได้แต่ถ้าจะขายไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้ยังได้ดีกว่านะครับเพราะเสาราหูกุมกันในเรือนวินาศแล้วนะครับยังไงก็มีสิทธิ์จะได้ง่ายแต่มันจะมีรายเดือนที่บอกอีกว่าเดือนไหนล่ะที่คุณพอจะได้อันนี้ต้องไปดูทักษะวันของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยวันอะไรแล้วดาวดวงนั้นที่เกี่ยวข้องกับอสังหาของเราเนี่ยไปตกตำแหน่งไหนมันถึงจะได้อีกทีหนึ่งก็ต้องดูควบคู่กันนะครับเพราะว่า อันเนี้ยดูเหมือนจะได้แต่ถ้าในทางทักษะไม่ได้มันเข้มแข็งก็แปลว่าเราอาจจะไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันมีตัวดูอยู่ว่ามันจะออกไปเมื่อไหร่มันค่อนข้างยากครับไม่ได้จะดูง่ายเนาะดังนั้นแล้วหลายคนบางคนมาโพสต์ถามข้างล่างว่าอาจารย์จะขายที่จะขายได้ไหมคะ จะตอบยังไงอะครับ เอาตอบตรงๆว่าไม่ทราบไม่รู้เพราะว่าดูเป็นราศีแบบนี้มันบอกอะไรไม่ได้หรอกครับมันต้องคือหมายว่าถ้ามันเป็นของเรื่องใหญ่ๆเป็นเรื่องที่ เกี่ยวพันกับตัวเราอันนี้มันค่อนข้างที่จะยากอะครับที่จะตอบได้ในตรงนี้เนาะมันแต่ถามว่าแล้วตรงนี้ดูไปทำไมในเมื่อมันตอบไม่ได้ คือเราจะต้องดูว่าอะไรอย่างเช่นดาวเสาร์เข้าเรือนวินาศ มันจะทุกข์มากกว่าปกติดังนั้นเราก็มันจะเป็นทุกคนครับของคนราศีมีนลัคนามีนจะค่อนข้างกดดันจะค่อนอยู่ตรงนี้ก็กดดันอยู่ตรงนี้ก็กดดันนะครับ ลาภวินาศสูญเสียสูญสิ้นโชคลาภดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเครียดง่ายอะไรแบบนี้มันเหมือนกับทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรมันไม่มีผลกระทบเรื่องใหญ่แต่มันมีผลกระทบเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะบอกได้ในการดูรายเดือนตรงนี้แต่ว่าต้องไปดูในพื้นดวงจริงๆถึงจะดูเรื่องใหญ่ได้เช่นจะขายที่ได้ไหมจะ แฟนจะกลับมาไหมอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ดูได้ภาพรวมที่กระทบเหมือนกันทุกคนแต่ถ้าจะเป็นเจาะจงเป็นเรื่องๆเนี่ยอันนั้นต้องไปดูในดูดวงส่วนตัวนะครับเพราะว่าดูตรงนี้มันบอกอะไรไม่ได้มากหรอกครับเหมือนกับว่าโชคดีจะได้ขายที่แต่คุณอาจจะไม่ได้ขายเลยเพราะในดวงชะตาของคุณเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าในตรงนี้มันบอกว่าได้คือภาพรวมราศีมีนมีหลายคนมี10ล้านบนโลกใบนี้แปลว่าต้องมีคนขายได้แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะได้ขายไงครับเข้าใจป่ะ อย่าคิดอย่าเหมารวมว่าเราอ่ะเป็นราศีนี้คนเดียวแล้วเราจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้คือบางคนก็ให้น้ำหนักหมอดูเกินไปคือหมายถึงว่าเชื่อเป็นตุเป็นตะเกินนะครับคืออยากให้พวกคุณเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ให้เชื่อนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ต้องเชื่อ 100% คือเชื่อได้ 50-50 หมายถึงว่าเอาเขามาเป็นเกณฑ์เราคิดยังไงด้วยเหตุผลตรรกะแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าอะไร adapt แล้วก็ balance มันอะเข้าใจปะbalance มันให้ออกว่าอ่ะโอเคเราควรจะเชื่อไหมควรจะคิดไปทางเดียวกันหรือเปล่าเขาเรียกว่าเป็นเหตุผลในการตัดสินใจของเราแต่ไม่ใช่ว่าให้เชื่อ 100% หรือไม่เชื่อเลยก็ไม่ดีเพราะว่ามันคือข้อมูลที่เป็นสถิติเป็น stat เนาะดังนั้นเนี่ย <coughs> เราควรจะฟังหูไว้หูเอามา balance กันดีที่สุดครับวิธีนี้คือดีที่สุดมีการดูดวงส่วนตัวหลายคนบอกว่า พี่ก็ไม่ได้เชื่อหรอกนะเรื่องดวงชะตาอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าพี่อ่ะไอเป็นผู้หญิงเนาะ แต่พี่อ่ะก็แค่ฟังเพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจเพราะพี่มีคำตอบอยู่แล้วแต่พี่อยากแค่จะแบบ ได้ไอเดียได้สิ่งที่คิดต่อยอดหรือการที่เป็นน้ำหนักว่าโอเคคิดเหมือนกันนะโอเคตกลงเพราะว่าอันนี้มันใช่แล้วเพราะว่าเราก็ในดวงชะตาเราพยากรณ์ไปมันก็ใช่แล้วเขาเองก็คิดแบบนี้ก็เป็นการตัดสินใจได้ถูกต้องแบบว่าโอเคมันถูกแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เพราะว่าสองคนรวมกันเป็นคำตอบเดียวกันอะไรแบบนี้ครับเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนพิจารณาแบบนี้อย่าไปลุ่มหลงศาสตร์นี้จนเกินเหตุจนแบบไร้เหตุผลนะครับไม่ดีเนาะเราต้องพยายามคิดอย่างดูละครนะครับดูละครเนี่ยย้อนดูตัวหมายความว่า เหตุการณ์ที่ตัวละครเนี่ยเบสิกปูพื้นฐานมาเป็นแบบนี้ตอนจบมันเป็นแบบนี้ถ้าเราทำพฤติกรรมแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้มันจะจบแบบนี้ดังนั้นเราอย่าทำเลียนแบบพฤติกรรมแบบในละครตัวนี้แต่เราเลียนแบบตัวนี้สิเพราะตัวนี้มันดีมันสุดท้ายมันจบมันสวยอย่างเงี้ยครับเนี่ยให้ดูละครย้อนดูตัวด้วยไม่ได้หมายถึงให้ดูแค่บันเทิงเฉยๆแต่ดูบันเทิงก็ไม่มีปัญหาครับแต่หมายถึงว่าถ้าจะดีกว่าคือให้รู้เขารู้เราเนาะสุดท้ายเราก็จะได้ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ทุกอย่างที่มากระทบกับเราคือการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเราควรจะเก็บประสบการณ์ทุกอย่างจากคนทั้งหมดแล้วเราจะฉลาดมากนะครับเราจะมีข้อมูลมากที่จะมวลผลในการเอาตัวรอดได้นะครับต่อไปการงานการเงินเรามาดูที่ ดาวอังคารนะครับเข้าสู่ราศีมรณะการเงินไปเป็นประในเรือนสุภะผมไม่แน่ใจผมพูดสองราศีผมงงละ มีข้อดีข้อเสียข้อเสียคือการ ภาพลักษณ์ความสำเร็จเอามาหลอกเราทำให้เกิดการสูญเสียเรื่องการเงินเพราะกระดุมพระไปเป็นประเนือนมรณะคือจะมีคนเนี่ย ผ่านเงินเรานะครับก็คือสุภะสุภะเนี่ยหมายถึงผู้ช่วยเหลือผู้ สนับสนุนหรือแม้กระทั่งคนที่มี อะไรดีๆกว่าเราแต่เขามาในภาพลักษณ์ของการหลอกลวงเช่นเขาสมมติ เพื่อนเราอะ รวย ทำตัวรวยอวดรวยเราก็ถามว่าเอ๊ะไปทำอะไรมารู้สึกรวยผิดปกติอ๋อฉันไปเล่น Forex 3D มารู้สึกว่ามันมือขึ้นมากเลยฉันได้กำไรมาเป็นล้านเนี่ยเห็นไหมฉันรวยแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะเราก็ตาโตลุกวาวอยากได้เงินล้านเหมือนเขาบ้าง เราก็กระโดดไปเล่นกับเขาบ้างแต่จังหวะเขากับจังหวะเราไม่เหมือนกันความรู้เขากับความรู้เราไม่เหมือนกันสุดท้ายเราก็อาจจะติดกับดักในการเล่นคือเขาไม่ได้หลอกอะไรเราหรอกครับแต่เขาชี้นำไปผิดทางทำให้เราอาจจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากเรื่องการเงินก็ได้อะไรแบบเนี้ยหลอกก็ได้ไม่หลอกก็ได้แต่เขาแนะนำเราทำให้เราเสียตังค์ทุกอย่างมันต้องเป็นการเสียตังค์และออกไปดังนั้นเนี่ยเราหลงภาพลักษณ์ที่ดูดีแต่มันไปมรณะเห็นหรือยังครับมันไปพบเสียเขาเรียกว่า เรือนมรณะเบียนดาวสุภะที่ดีก็คือดาวอังคารกระดุมพระเป็นเรือนที่ดีด้วยดังนั้นเนี่ยเบียนเรือนดีทั้งคู่เลยทำให้เกิดผลเสียคือมรณะคือเสียหายเสียใจกับเรื่องการเงินแปลว่ามันต้องมีการสูญเสียเรื่องการเงินอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้คาดฝันเช่นถ้าเราอยากได้ของเราซื้ออันนี้เรายังดีใจเรายังได้ของถูกป่ะครับเรายังมีความสุขกับการซื้อของมาแต่อันเนี้ยเสียตังค์ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจไม่รู้อิโนอิเนเลยอยู่ดีก็เสียเงินออกไปโดยที่แบบใช่เรื่องแล้วเราก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเหมือนลงทุนละลายทรัพย์ไปตำพริกละลายแม่น้ำอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยระวังเนาะนี่คืออังคารที่ต้องเตือนสุดท้ายคือดาวเกตเข้าสู่ราศีพฤษภกุมดาวมฤตยูคือความพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนไอ้เพื่อนไอ้สังคมนี่แหละตัวดีให้เราเนี่ยระมัดระวังเรื่องของการคบเพื่อนและการเชื่อใจเพื่อนคนราศีมีนเนี่ยมักจะเป็นคนที่โดนหลอกได้ง่ายที่สุดเพราะเป็นคนใจอ่อนเป็นคนขี้สงสารดังนั้นเนี่ยให้เราแยกความคิดส่วนตัวออกจากความเป็นจริงนิดหนึ่งคืออย่างนี้ครับ คนราศีมีนเนี่ย จะถูกปกครองด้วยดาวอีกดวงหนึ่งเรียกว่าดาวเนปจูนนะครับดาวเนปจูนไม่มีในโหราศาสตร์ไทยแต่เราต้องพยากรณ์ดาวเนปจูนเพราะว่ามันไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีครับพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้การจัดการคือความจริงแต่ดาวเนปจูนเป็นดาวแห่งความหลอกลวงแล้วก็เพ้อฝันจินตนาการนั่นคนราศีมีนเป็นคนเพ้อฝันจินตนาการโดยธรรมชาติอยู่แล้วหมายถึงเป็นคนที่ ข้อดีคือการหยั่งลึกจิตหมายถึงเป็นคนที่มีจิตวิทยาเป็นคนมีเซนส์อ่อนๆแต่ข้อเสียคือคุณแยกแยะความจริงกับความลวงไม่ออกคุณ คุณมักจะโดน หลอกได้ง่ายทั้งที่มัน เหมือนมันตกมาตายมันตายน้ำตื้นเนี่ยคือคุณเป็นคนมีความรู้เยอะคุณเป็นคนฉลาด แต่คุณมักจะโดนหลอกง่าย เราเห็นได้เลยครับด็อกเตอร์ดังอย่างในข่าวอ่ะด็อกเตอร์จบตั้งด็อกเตอร์นะแต่โดนหลอกได้ง่ายๆมากเลยอะไรแบบเนี้ยก็ที่เห็นข่าวกันไป อะไรแบบเนี้ยคือระวังคือขนาดเป็นครูบาอาจารย์บางคนก็โดนหลอกอย่างเงี้ยครับ บางคนเป็นหมอดูก็โดนหลอกเองอย่างเงี้ยก็มีคือเนี่ยมีนจะเป็นอย่างเงี้ยคือตกมาตายเข้าใจปะคือรู้ทุกอย่างแต่ดัน เสียท่าให้เขาอะนั่นแหละประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยคนมีนเนี่ยต้องระมัดระวังแยกความใจอ่อนของเราอะให้ถูกที่ถูกทางเพราะเราอาจจะไปเอื้อให้มิจฉาชีพแล้วสุดท้ายมันกลับมาทำร้ายเราเข้าใจปะครับดังนั้นเนี่ยทำบุญทำทานเนี่ยทำได้แต่ทำให้ ถูกหรือเขาเรียกว่าคิดก่อนทำนะครับด้วยสติสติต้องมาครับการทำบุญต้องมีสติสมัยนี้เพราะไม่งั้นเราจะโดนหลอกด้วยมิจฉาชีพครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ